การนำเสนอแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา
ข้าพเจ้านายนิติพล คัทนศรี ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคำสร้างบ่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านคำสร้างบ่อ ตั้งอยู่ที่บ้านคำสร้างบ่อหมู่ที่ 5 ตำบลน้ำปลีก อำเภอเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บนเนื้อที่ 8 ไร่
องค์ประกอบที่ 1 ความเป็นมา แผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านคำสร้างบ่อเป็นการรวบรวมปัจจัยพื้นฐานของโรงเรียนที่มีในปัจจุบันทุกด้าน เพื่อนำไปสู่การเชื่อมโยง และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้เกิดผลในการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยสอดรับกับแผนพัฒนาประเทศตามแนวนโยบายของรัฐที่ได้ดำเนินการพัฒนาทางเศรษฐกิจ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์พัฒนาสังคมโครงสร้างทางการเมืองและจริยธรรม องค์ประกอบที่ 2 วัตถุประสงค์ 1. ยกระดับคุณภาพการศึกษา 2. ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากร 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน 4. ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี 5. สร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดี 6. สนับสนุนการพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน 7. พัฒนาระบบการประเมินผล องค์ประกอบที่ 3 แนวคิดพื้นฐานประกอบด้วย วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งมีความเป็นไทย ดำเนินตามวิถีพอเพียง พันธกิจ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ พัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการสูงขึ้น พัฒนาหลักสูตรกระบวนการเรียน พัฒนาครูให้เป็นครูยุคใหม่ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสถานศึกษาให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้วย KSB2 Model มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ พัฒนาระบบการบริหารจัดการ องค์ประกอบที่ 4 กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่ 1 คุณธรรมนำความรู้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ กลยุทธ์ที่ 2 ขยายโอกาสทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาแบบบูรณาการ กลยุทธ์ที่ 4 ส่งเสริมและพัฒนาครู กลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาระบบบริหารจัดการ องค์ประกอบที่ 5 การนำไปใช้ ครูนำกลยุทธ์แนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียนไปสู่การปฏิบัติ ทำข้อตกลงในการพัฒนางานให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ ตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตาม จัดระบบการให้บริการ ประเมินผลการดำเนินงานนำข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น